เบิ่งเตาถ่านพี่น้อง นี่เตาถ่านนั่นคนมักเลาะเนาะเป็นผู้ปั้นกับอภิสิทธิ์ ลูกชายกลางข่อยล่ะพี่น้อง เพิ่นปั้นได้สามปีแล้วล่ะนี่ นี่ล่ะเตาถ่านเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นบ่ทันได้แห้งเนาะ เตาถ่านเตาถ่านเตรียม เตรียมสิเผาอีกแล้วพี่น้องพี่เพราะหนึ่งหันเพิ่นขาเปียกขาซุ่มอยู่ บาดนี้สิได้เผาเตาถ่าน เผาถ่านไว้ถ้าใช้เนาะพี่น้องนี่นี่ล่ะเตาถ่านเด้อนี่เด้อ เตาอบเนาะ เฮาก็ปลูกเฮือนให้เพิ่นอยู่นี่เฮือนเตาอบ เฮือนเตาอบพาพี่น้องเบิ่งธรรมชาติ จักสิพาพี่น้องเบิ่งหยังแต่ละมื้อเนาะ ก็มีดอกไม้ไว้ให้ชมแหน่ ทางนี้ก็มีดอกไม้อยู่เด้อพี่น้องพุ่น ดอกเดียวเหงาๆ ดอกเดียวเหงาๆเนาะ อันนี้มันดอกดาวเรืองนี่ อันนี้มันบักพริกบักพริกก็สิย้ายไว้ซุหม่องพี่น้องหม่องละเล็กละน้อย อันนี้หางมดแดงเฮานี่จักหน่อยก็ไข่พี่น้องนี่ รังมดแดง ก็สิอยู่ข้างคูสาเฮาเนาะ นี่ นี่หางมดแดงนี่หางมดแดงเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งใกล้หลายไปสิซ้ำไปเบิ่งหางนิ่มเด้อเนาะ ล่อกัดเจ้าของ ดอกดาวเรือง อันนี้มันต้นเกตพี่น้องนี่ต้นเกตบ่คันได้เป็นดอก ต้นกอละเกตเนาะ กอเกตกอเกตดอกเพิ่นก็สิหาลางคนก็เอิ้นว่าขิวหาลางคนก็ว่าหอมเนาะพี่น้อง ต้นเกตต้นเกต นี่มันต้นบักพร้าวเฮาก็กำลังใหญ่ ต้นนี้เอิ้นว่าบักพร้าวไฟบ่พี่น้องนี่ยายสมบูรณ์เอามาปลูก คลิปนี้เอาซ้ำนี่ละจ้าผุนเหลียวลงทง